ก็มา ในกุฏิพระเนี่ยเหรอ
ใช่ นี่สมิทำอะไรทำการบ้านอยู่เหรอ
ใช่
ถ่ายตัวเองแล้วถ่ายอย่างนี้ <laughs> เนี่ย อันนี้คือท่าเรือภาณุรังสี เราไปนั่งที่ท่าก็ได้นะ มันยังไม่มีแดดเลยอะ ตรงนี้ดีนะ มันร่มอะ เนาะ
เราถึงได้เห็นว่าเส้นหาย
เดี๋ยวต่อไปก็จะลงสีอ่ะ อันนี้ นี่อันนี้เรากำลังวาด นี่คิมจีนี่อยู่ อ่ะ ดูซิ
เราเป็น ว่า
ข้างหลังอ๋อคนกดถนนหายหมดแล้ว
หลังคาหาย
เสร็จแล้ว อืม นี่คือ Hong Sieng Kong นี่
จะเข้า
ชื่อยากมาก
คนไม่ทำกันบ้าน
เออ ลืมไป
โดนคุณครูตุ
นี่คือศาลเจ้าโจ ก็มันอยู่ริมน้ำคนก็คงชอบอะเนาะ
เดินไป
งงว่ารถ Google มันสามารถเข้ามาตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย นี่แปลนเหรอ
ยังเฮีย
อ๋อ ดูไปก็จะไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
จริง
ก็ลืม อยากไปตรงไหนเหรอ
ป่าเขากำลังงงว่าเขาบอกรถเต่า
นี่เราก็กำลังจะเดินไปดูรถเต่าที่เขาถ่ายรูปกันว่าเป็นยังไง มันจะมีใครมาแล้วนี่
เคยมาแล้วแต่ตอนนั้นคือคนแบบมหาชน ทุกคนถ่ายออกมาสวยอะนะ
เออ จะถ่ายมุมไหนอะ
เออ
ที่มันจะสวย นี่เราเป็นการยืนวาดแบบเร็วๆ จะได้ฝึกตัวเองให้ อย่าวาดนานมาก
ให้เมื่อยก่อน
บ๊ายบายรถเต่า
เมื่อย
เขาเปิดด้วยจ้า
ศาสตร์เราเรียน
เราเข้ามาวาดอันนี้กันไหม สวิขายาวมากเลยอะ กระจกเนี้ย <laughs> เราต้องสั่งไอติมชาไทยมากินกัน ไปขึ้นไปข้างบนกันเถอะ แล้วก็กินไอติมไปด้วย แล้วก็เดินไปด้วย เดี๋ยวเราจะนั่งกินไอติมตรงนี้ก่อนละกัน
ในที่สุดเราก็นั่งผิดกฎสบคถ้าเขามาเราจะยืนขึ้น
มาวันนี้เราก็ได้บรรยากาศที่เงียบสงบมาก ไม่มีใครที่นี่เลย มีแต่เราสองคนจริงๆ
มีแต่เราที่สั่ง
อืม นี่ค่ะ โอเค นี่เราวาดประตูนี้เสร็จละ ตอนหน้าที่สมิโชว์ใช่ประตู นี่นะ
เต่าให้ดู
เราก็วาดแบบนี้ ทิ้ง โอ๊ย นี่อย่างเงี้ย เร็วๆ ฝนตกแล้ว ตรงนี้อะไร
เออไม่รู้อะไร
อุ้ยอยากกินบ๊ะจ่างอ่ะ เดี๋ยวทำบ๊ะจ่างดีกว่า ตรงนี้แบบมีเก้าอี้ให้มานั่งเล่นได้อ่ะ ใครอยากมานั่งก็มาได้เลยอ่ะ ก็ถึงถ้าเราซื้ออะไรมาก็มานั่งกินตรงนี้ก็ได้นะ นี่ไงซื้อ อันนี้ก็เป็นย่านที่แบบมีภาพ
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยมาเดินดู เนี่ยอยากกินอันเนี้ย
อ๋อ
เราจะเทน้ำซุปลงไปในจานนี้หรือว่ายังไงดีเนี่ย
เราจะ
จริงๆที่ขอน้ำซุปเพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าจะฆ่าเชื้อได้
อ๋อ
<laughs> ไม่รู้คิดเอง คือรู้สึกว่าถ้าเทน้ำซุปลงไปมันคงจะ
ฆ่า
ฆ่าเชื้อจากที่มือเขาใช่
ฆ่าเชื้อโรค
ให้ดู
ลืมไปว่าต้องสั่งของสุก
นี่คือเป็ดตุ๋นเจ้าท่า ของสมีก็เหมือนกัน แต่ว่าสมีเป็นข้าว
ข้าวหน้าเป็ด
อันนี้เป็น เดี๋ยวจะใส่น้ำนี้ลงไป โอเค เรามาเที่ยวที่ธนาคารไทยพาณิชย์กัน ไม่รู้เขาจะให้เข้าหรือเปล่าเขาเขียนว่าห้ามเข้าสุนี
ห้ามเข้าเหรอ
อืม ไม่เป็นไร เราจะเข้าเท่าที่เขาให้เราเข้าได้ เดี๋ยวตรงนี้ เข้าไม่ได้นะคะ เขามีป้ายห้ามเข้านี่ อดเข้าเลย อ๋อ มันคือโรงเรียนกุหลาบวิทยา อันนี้คือโบสถ์กาลหว่า เออ โบสถ์กาลหว่าของโรงเรียนกุหลาบวิทยา สุมิบอกว่าเป็นเครือเดียวกับโรงเรียนมาแต่
ไม่ใช่
นี่ค่ะ
วัดแม่พระลูกประคำ
ติ้ง เสร็จแล้ว
ของพิเศษนะจ๊ะ
<laughs> ตรงนี้คือบ้านเลขที่หนึ่ง เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเอาไว้ทำอะไร แต่ว่าก็เห็นดูเป็นสถานที่ท่องเที่ยว คงจะเป็นบ้านสวยๆอะไรเงี้ย Close
ลงมาถ่าย
เราแล้วเรานั่งแถวนี้ได้ปะเนี่ยมุมนี้ก็สวยนะ ขอบคุณนะคะ คนเสิร์ฟ <laughs> อืมอืม เสร็จแล้วค่ะรูปนี้ ยังไม่ค่อยแห้งดี อ่ะ โอเค ตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งแล้ว ได้เวลากลับบ้านกันแล้ว เป็นไงบ้างสุมิวันนี้
อ๋อ รู้สึกว่าเคยมาแล้วก็ยังเจออะไรแปลกๆ <chuckles> แปลกใหม่แปลกใหม่
<laughs>
<chuckles>
มีที่อันซีนเสมอ
เออ
โอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปที่รถกัน